คนที่อยู่ส่วนใหญ่คือเขาใช้น้ำมันเนี่ยทำไมนิติต้องมาลงทุนทำจุดชาร์จเพื่อคน 2% นี้ด้วย
ใช้เยอะใช้น้อย อันเนี้ยไม่เป็นประเด็นเท่ากับว่ากรรมการในนั้นจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะฮะเราจะคุยกันในเรื่องของปัญหาที่มันเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ไฟฟ้านะครับผมก็คิดว่าไอ้คำถามที่คนถามเข้ามานะฮะโดยเฉพาะอย่างเรื่องของการติดจุดชาร์จในคอนโดนะจริงๆรถไฟฟ้ามันเหมาะกับสำหรับใช้ในเมืองมากนะแต่ว่าคอนโดที่อยู่เนี่ยเพิ่งซื้อมาเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับจะหาจุดชาร์จยังไงจะไปติดเพิ่มจะมีปัญหาไหมโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับขอเชิญน้องจิ๊บนะครับ น้องจิ๊บจากอสังหาเรื่องจิ๊บจิ๊บนะครับ
จิ๊บนะคะ จากอสังหาเรื่องจิ๊บจิ๊บตอนนี้นะคะ อสังหาเองโหพูดเลยไปดูอสังหาเขาตื่นตัวกันมากเรื่องพลังงานทดแทนนะพี่เวล แล้วก็ที่จอดรถด้วย คือเรื่องดราม่าที่สุดเกิดขึ้นตอนนี้คือว่าเรื่องของที่ชาร์จ
ถ้าอย่างคอนโดใหม่ๆอ่ะโอเคมันทำมาติดมันคือทำพร้อมขายถูกป่ะแต่พอคอนโดที่มันอยู่ไปสักพักแล้วเนี่ยมันต้องมีนิติแล้วนิติก็ต้องไปทำเรื่องประชุมแล้วคนที่อยู่ส่วนใหญ่คือเขาใช้น้ำมันเนี่ยเข้าใจไหมสมมติใช้กันอยู่ประมาณแค่
ค่ะ ค่ะ
2% เนี่ยทำไมนิติต้องมาลงทุนทำจุดชาร์จเพื่อคน 2% นี้ด้วย
ก็จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ดราม่าแค่พี่คนเดียวนะคะดราม่าที่ของตึกจิ๊บด้วยก็มีด้วยเพราะว่าของตึกจิ๊บเนี่ยเป็นตึกที่เป็น auto park 100% นะ
ครับ
พอ auto park 100% แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่มีที่ชาร์จไฟฟ้าแต่ว่าโชคดีคือนิติทำให้อย่างที่พี่เวลพูดถูกเลยต้องมีการประชุมคณะกรรมการนิติบุคคลเป็นเหมือนคณะรัฐมนตรีของคอนโดนั้นๆที่ถูกกรรมการเลือกมาเพื่อคุมงบประมาณว่าจะซื้อหรือไม่ซื้ออะไรจะทำหรือไม่ทำอะไรต้องผ่านเสียงข้างมาก
ไม่ทำอะไร พอบอกว่าเป็นเสียงข้างมากปุ๊บไอ้เหี้ยกลุ่มคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าแม่งคนกลุ่มน้อยอ่ะ
ก็ต้องยังไงนะคะนิติบุคคลน่ะใช้เยอะใช้น้อยอันเนี้ยไม่เป็นประเด็นเท่ากับว่ากรรมการในนั้นจะอนุมัติหรือไม่อนุมัตินี่คือสิ่งที่ต้องมานั่งคุยกันต่อไปสุดท้ายบางคนใช้น้อยแต่เขามองว่าติดไว้ตอนนี้เพื่ออนาคตคนที่อยากจะใช้เขาอาจจะดูที่จำนวนว่าโอเคสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีที่จอดรถที่พร้อมในการทำเขาบอกว่าต้องดูเรื่องระบบไฟเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ไปบวกกับเรื่องของค่าไฟนิติบุคคลเพราะอย่าลืมว่าเวลาจอดชาร์จรถมันไปกินไฟส่วนกลางถ้าเป็นคอนโดใหม่ๆตอนนี้มันก็เป็นไฟส่วนกลางที่ทางนิติเป็นคน
ใช่
support ให้ในอนาคตมันมีแบบเยอะมากแหละเป็น10 station แต่ก่อนมันมีแค่แบบ 1-2 station พอมีให้ชาร์จแต่ถ้าต่อไปต้องเก็บตังค์นี่คือสิ่งที่เขามองไว้
ครับ ถูก มันก็ควรต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าสุดท้ายคือคุณมาเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าน้ำมันคุณไม่ได้จ่ายคุณก็ต้องมาจ่ายกับค่าไฟซึ่งมันก็ถูกกว่าทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าความที่พี่มองว่ามันยุ่งยากสุดเนี่ยคืออย่างแรกเลยเอาประเด็นแรกคือพอคุยกับนิติเนี่ยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยพอมันเป็นคนกลุ่มน้อยเนี่ยการที่จะโหวตกรรมการเขาจะไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นักแล้วพอกรรมการอยากจะคุยอยากจะผลักดันพอแม่งหมดวาระกลายเป็นว่าพอเริ่มชุดใหม่ชุดใหม่ก็ต้องคุยกันใหม่อีกมีคนก็บอกว่าเหมือนต้องเข้าที่ประชุมใหญ่ครับแล้วต้องโหวตครึ่งหนึ่งด้วยครับไปคุยกับนิติมานี่คุณปิติบอกเนี่ยพอมันเป็นประเด็นเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่าโอ้ยทำไมมันยากเย็นวะคือคนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยที่แบบว่าเฮ้ยเพื่อทำเพื่อคนกลุ่มน้อยเอ้ยมึงแบ่งชนชั้นหรือเปล่าต้องมาลงทุนเพื่อคนกลุ่มนี้แต่จริงๆอ่ะถ้ามองกันในกลับกันอ่ะสำหรับพี่นะเอานี่อันนี้พูดถึงเรื่องนิติก่อนนะคือถ้าวันหนึ่งคุณอย่าลืมว่าคอนโดคุณอาจจะแค่อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งคุณถือทรัพย์อ่ะคุณอยู่ช่วงเวลาหนึ่งถ้าวันหนึ่งเนี่ยในอนาคตถ้าคุณไม่อยู่อ่ะการที่คุณจะหาจุดในการที่ให้คนมาเช่าตัดสินใจเช่าได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ต้อง อืม อืมอืม อืม
พี่มองว่าเรื่องของ facility ที่รองรับอ่ะอย่างพวกส่วนกลางไอ้ฟิตเนสสระว่ายน้ำอะไรอ่ะมันก็โอเคธรรมชาติแต่เรื่องของเทคโนโลยีก็เหมือนกันถ้าคนใช้รถยนต์ไฟฟ้ามาอ้าวกลายเป็นว่ามันเป็นจุดขายได้เหมือนอย่างโรงแรมอ่ะเชื่อไหมว่าวันนี้ไอ้โรงแรมที่มีจุดชาร์จไฟฟรีกลายเป็นว่ากลุ่มโรงแรมกลุ่มนี้บูมมากคือคนข้างนอกอาจจะไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยในกลุ่มคนใช้รถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
EV เขาคุยกันเขามี community คุยกันอยู่แล้วพอมันคุมจำกัดเนี่ยพอมันมีไม่กี่โรงแรมเนี่ยมันกลายเป็นว่าโรงแรมพวกนี้กลายเป็นเหมือนแบบ rare item มากเลยนะคือไปที่นี่จังหวัดนี้ต้องโรงแรมนี้มีจุดชาร์จด้วยระยะทางพอดีเนี่ยแวะนอนทันจังหวัดนี้โรงแรมนี้คือแบบโรงแรมที่เราไม่เคยคิดจะแวะไปเนี่ยคือแบบไม่ได้อาจจะไม่ได้วิวสวยที่สุดแต่แม่งมีจุดชาร์จ
อืม จริงไม่ใช่แค่โรงแรมนะห้างด้วยอย่างเพื่อนจิ๊บมีเพื่อนที่ใช้รถไฟฟ้าเงี้ยเขาก็จะไปห้างเฉพาะห้างที่มีจุดชาร์จรถไฟฟ้าฟรีเพราะหนึ่งคือได้ที่จอดรถแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้มันเริ่มเล่นเกมละเริ่มเยอะ
เออ ครับ เออ ใช่ เริ่มเยอะ เริ่มเยอะ
มันไม่ว่างให้จอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อา
มันก็คนเริ่มใช้เยอะแต่ในขณะเดียวกัน station มีพอเป็นกิมมิกไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตจิ๊บว่ามันต้องทำอย่างจริงจังแล้วก็ถ้าคิดแทนรัฐบาลได้นะเป็นจิ๊บนะจะบอกว่าถ้าเกิดคอนโดไม่มีที่ชาร์จ EV แล้วประสงค์ที่จะทำจะมีเงินสนับสนุนให้ในช่วงสมมุติ2ปีนี้ให้ยื่นคำร้องไปเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ทำณตอนนี้
ครับ ครับ อา ครับ อา อ่ะพี่ถามทีนี้กลับมาในจุดนี้นะครับพอเราเมื่อกี้เราคุยแล้วสมมติกรรมการนิติอะไรประชุมกันโหวตกันอ่ะได้โครงสร้างเนี่ยคอนโดเนี่ยคือการที่จะสร้างอะไรเนี่ยเขาต้องขอไฟมาเพื่อรองรับ
อืม ถูกต้อง
จุดนั้นใช่ไหมเขาก็ต้องคำนวณมาแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าที่พี่ถามมานะครับก็บอกว่าพวกอสังหาเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะคำนวณเผื่อไว้ประมาณ
ค่ะ
20-30% คือจอดติดชาร์จได้ประมาณ 2-3 ล็อกอะพูดง่ายๆนะครับประมาณนั้นซึ่งอันเนี้ยไม่รู้ว่าจริงแท้ยังไงครับถามน้องจิ๊บหน่อย
ค่ะ ก็ เท่าที่เห็นก็เป็นประมาณนั้นจริงๆ คือมันจะไม่เกิน3 2ถึง 3จริงๆนะไม่เคยเจอคอนโดไหนที่แบบทำล็อกเยอะกว่านั้นเลย
อา คัน ครับ
แล้วก็ที่สำคัญส่วนใหญ่ยังให้ใช้ฟรีอยู่ เพราะอาจจะยังอยู่ในปริมาณที่แบบคนใช้เยอะขนาดนั้น แต่จิ๊บว่าในอนาคตมีแนวโน้มเป็นไปได้ที่จะขยายล็อกและเป็นการเก็บเงินตามเวลาที่ชาร์จ
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่พอมันเป็นรถไฟฟ้ามันอาจจะมีการกินในเรื่องของไฟฟ้าที่มากกว่าปกตินะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นต่อไปในอนาคตอาจจะต้องมีในเรื่องของการบัตรจำหน่ายชาร์จรถเป็นรายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ ตอนนี้ที่พี่เห็นนะครับที่เคยคุยมานะฮะก็จะมีที่เป็นแบบว่าพวกแนว Public Wall Box ก็คือเป็นจุดชาร์จสาธารณะเนาะซึ่งพวกนี้มันจะมีหน้าจอ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบชาร์จเขาเรียกว่า AC ชาร์จนะครับอันนี้คือหน้าตาของ Public Wall Charger นะครับที่ใช้ในต่างประเทศเนาะก็คือมันจะมีหน้าจอ พอมันเป็นแบบนี้ครับก็เลยกลายว่าอย่างพวก Wall Charger เนี่ยมันจะต่างกับ Wall Charger ตามบ้าน เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมันไม่ได้ใช้หลายมือ แต่พอมันเป็น Public เนี่ยคือมันก็เลยแบบว่าต้องชาร์จเนี่ยมันจะมีระบบหลังบ้านที่เรียกว่าการเก็บข้อมูลนะครับจะใช้บัตรหรือ QR code เนี่ยช่วงนี้มันมีการเก็บข้อมูลพอถึงรายเดือนเนี่ยเขาก็เอาข้อมูลเนี่ยการใช้งานพวกนี้ไปให้กับส่วนกลางและส่วนกลางนิติก็คิดค่าใช้จ่ายที่ชาร์จเนี่ย
อา
มาเลยออกบิลมาได้เลยนะมันเก็บได้เพราะว่าข้อมูลเป็นดิจิตอลหมดไงใช้ไฟเท่าไหร่คุ้มเท่าไหร่แล้วถึงขนาดว่าถ้าในอนาคตอย่างบางที่ที่อเมริกาเนี่ยเขาก็เริ่มมองเห็นว่าแบบว่า
ค่ะ
wall charger เป็น AC เนี่ยที่ไม่ใช่แบบตามปั๊มที่มันจะเป็นตู้ใหญ่ๆ DC ชาร์จ fast charge พวกนั้นตู้นั้นแพงนะล้านหนึ่งยังไม่พอไฟที่ต้องขอมาเนี่ยคือแม่งประมาณอย่างต่ำ50กิโลวัตต์มันใหญ่มากอ่ะฉะนั้นมันจะขอยากถ้าสำหรับที่อยู่อาศัยดังนั้นก็จะเป็นตู้อย่างเงี้ยพวกไฟชาร์จไฟกระแสสลับทั่วไปไอ้ตู้พวกเนี้ยเวลาชาร์จอ่ะมันใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมง5ชั่วโมงบางทีก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
overnight ก็คือคืนหนึ่งก็คือจอดชาร์จแล้วก็นอนเนาะแต่บางคนเนี่ยจอดแม่งลืมข้างที่ถ้าใครไปห้างนะจอดแล้วแบบเต็มแล้วก็ไม่สนใจอะไรเงี้ยแล้วมันก็เริ่มเกิดปัญหาในตอนแรกๆที่คนใช้รถยนต์ไฟฟ้ายังน้อยอยู่อ่ะมันยังโอเคแต่พอใช้ไปเยอะๆเยอะๆเข้ามันเกิดการว่าเอ้ยทำไมเต็มแล้วมึงไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีปัญหามันก็เลยต้องมีการทำแจ้งเตือนพวกระบบพวกนี้ก็จะมีการเอา Data ไปแจ้งเตือนครับว่าเอ้ยเต็มแล้วนะมาเลื่อนแล้วก็มีระบบค่าปรับด้วยว่าถ้าคุณเต็มแล้วไม่เลื่อนรถคุณต้องเสียค่าปรับ
ค่ะ
EV Charger Parking Lane น่ะหรือเลนที่ไว้จอดชาร์จเนี่ยมันทำอย่างนี้เลยนะมันคำนวณได้มันใส่ได้หมดนะซึ่งอันเนี้ยพี่มองว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะ
ซึ่งก็เห็นด้วยนะพี่เวลว่าจริงๆอ่ะตอนนี้เทรนด์คอนโดเองอ่ะบางคอนโดอ่ะจะเป็นเขาเรียกว่าข้างบนพื้นที่จะเป็น rooftop ใช่ไหมที่ถ้าไม่มีส่วนกลางมันก็คือพื้นที่ว่างๆที่มันโหสามารถรับแดดได้ดีมากโซล่าเข้าไปในคอนโดเพื่อเป็นช่วยในเรื่องของค่าไฟของส่วนกลางเพราะจิ๊บเคยไปคุยกับคอนโดหนึ่งเหมือนกันว่าข้างบนอ่ะที่เขาเยอะมากประมาณแบบพันกว่า
ครับ อ่า
unit มันแค่เป็นที่ของแท้งน้ำเฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มี
อ่า
plan ว่าอยากจะติดแต่พอคำนวณค่าติดตั้งหรือค่า นู่นนี่นั่นแล้วมันอาจจะยังไม่ได้คุ้มกับการที่จะติดตั้งก็เลยไม่ได้ทำแต่ตอนนี้อย่างที่พี่เวลบอกแหละว่าต้นทุนของโซล่ามันถูกลงเพราะฉะนั้นในอนาคตเราก็อาจจะได้เห็นว่าทุกคอนโด โซล่าติดมาเลยตั้งแต่แรก
พี่คิดว่าพอมันติดมากขึ้นแล้วมันก็กลายเป็นว่าคุณก็ขายให้บริษัทที่มาทำเช่าอ่ะคุณก็คิด rate ไปหักค่าใช้จ่ายไปก็ win-win นะพี่ว่ามันก็โอเคนะ
แล้วก็คือจิ๊บว่ามันก็เป็นการใช้ทรัพยากรคุ้มพอสมควรเลยนะใครใช้ก็จ่ายใครไม่ใช้ก็ได้ประโยชน์เรื่องของค่าส่วนกลางอะไรเงี้ยมันก็ win-win ทั้งหมด
โอเควันนี้น่าจะหอมปากหอมคอนะฮะก็ขอบคุณน้องจิ๊บนะครับเดี๋ยวเราไปฝากติดตามในช่อง
ได้ค่ะพี่
Welldone Guarantee นะแต่ถ้าอยากติดต่อดูอสังหาเข้าไปที่เพจชื่อ
อสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณจิ๊บครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกันที่หน้าครับ